สวัสดีบอสใหญ่กมลการยางครับตะแกแม่ดู สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวรอเข้ามาเยอะๆนะเดี๋ยวนะจะ ให้ชม อย่างที่นะ ขึ้นหัวข้อไว้นะครับ บานแรกในโลก ฝากกดไลค์กดแชร์นะด้วยครับเดี๋ยวนะจะให้ชมครับ สวัสดีครับ คือจริงๆแล้วตัวนี้เป็นตัวม่อนซ่าตัวใหม่ล่าสุดของเฮียม่อนเลยนะครับตัวนี้จะเป็นผ้าจิ๊กซอ อย่างที่เฮียแก ได้เกิดมานะครับคือผ้าตัวนี้ แต่ละคันจะไม่เหมือนกัน นะจะไม่เหมือนกันเลยเพราะว่าการวางผ้า ก็คือแล้วแต่ช่างเลยแล้วช่างก็จะวางคือเหมือน วางเหมือนจิ๊กซอครับวางเหมือนจิ๊กซอนะแต่ละรุ่นแต่ละคันจะไม่เหมือนกันอ่ะแต่มันโคตรหล่อ หล่อมากฝากกดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ FC ปาจีนด้วยนะครับเดี๋ยวนะเจาะก็ตอนนี้กำลังเจาะตัวนี้อยู่ เจาะที่ปัดน้ำฝนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวนะจะพลิกโลกให้ดู แป๊บเดียวจะพลิกโลกเห็นกันเลยว่า ความสวยของมันแค่ไหน ครับผมอย่าเพิ่งไปไหนนะอดใจรอนิดเดียว ไหนๆก็ มากันแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีสายจวด อย่างที่น้าบอกนะครับ ไม่น่าไปโดนเป็นแสนเลย ตอนนี้มันมีอยู่ครับ32,000นะ แบบน้าเป๊ะเลยหลังคาร์บอนด้านด้วยนะครับ มีเลยนะ ใส่ไปก็หล่อเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยครับ แจ่มมากครับขอบคุณมากครับ เหมือนน้าเป๊ะเลยแหละ32,000ไม่น่าไปโดนมาแสนกว่าเลย นะ เหมือนน้าเป๊ะเลยมีจำหน่ายแล้วครับจวดๆครับมีจำหน่ายที่ร้านแล้วครับ ตัวเดียวกันเป๊ะเลยครับ เป็นงานไต้หวันนะฮะ พันเดียวพันเดียวมาเลยมาเดี๋ยว ดูผ้าจิ๊กซอ ดูผ้าจิ๊กซอนะก่อนดีกว่าว่าเด็ดไม่เด็ด ฝากกดแชร์นะก่อนครับ จะได้ดู ทั่วถึงกัน ก่อนอื่นต้องขอบคุณเฮียม่อนด้วยนะครับ ขอบคุณเฮียม่อนซ่าด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นมือสองเลย มือสองใหม่ๆเลยเหรอ ใครอยากได้ ปักหมุดไว้ <laughs> อยากเห็นสเทลนะครับอ๋อใจเย็นๆนะครับก็ตอนนี้อยู่ที่ เม้งซังครับ ได้ครับสลับเบาะเดิมได้นะมาตรงสลับเบาะเดี๋ยวเรามาคุยกันที่หน้าร้านนะเดี๋ยวนะดูให้ก็จะเป็นผ้าตัวจะเป็นงานตัวเดียวแบบของน้าเลย เดี๋ยวนะพาไปดูดีกว่าแวบๆนิดนึงนะก่อนที่ช่างจะพลิกฝากระโปรง แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เลยนะครับเหมือนเป๊ะเลยก็ห่อหุ้มไว้ด้วยผ้าอย่างดีนะครับ อย่างที่น้าลงเพจไปนะครับ แกะนิดนึงนะครับ แค่นี้พอ ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เลยนะนี่เลย โคตรหล่อหล่อมาก นี่ครับหล่อมากเลย ก็เดี๋ยวดูทั้งหน้าแวบๆนิดนึงแล้วกัน นี่ครับนะ ทรงเหมือนน้าเลยเป๊ะเลยจริงๆแล้วไม่น่าไปโดนมาเลยแสนกว่า ตัวนี้ 32,000 เท่านั้นนะครับ 32,000ครับผมก็ จริงๆแล้วสั่งไปหลายตัวครับมาตัวแรกก่อนแล้วก็จริงๆแล้วมันมีตัวสเต็ปอย่างที่น้าบอกนะครับมีตัว เริ่มต้นที่ 7,000 นะครับ 7,000 บาทแล้วก็น่าจะมีเป็นพวก อินเตอร์นี่พวก ท่อแทนท่อยางก็มาลงมาเยอะครับพวกอินเตอร์ก็ เข้าเยอะนะครับมีทุกรุ่นนะครับ ปิดท้ายมาแล้วครับปิดท้ายเดี๋ยวนะพาไปดูปิดท้ายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะก่อนมาแล้วโอ้ยขึ้นแล้วสวย ลำแรกในโลก ครับผม นี่เลย ก็ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเบากว่าอันเดิมใช่ไหม มันเป็นรู้สึกว่าเห็นเฮียเขาว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษมากอ่ะมันจะเบากว่าตัวที่เราใส่อยู่ใช่ไหม เบากว่าปกตินะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวนะจะให้ดูนะครับว่าผ้ามันแตกต่างยังไงครับ สวยมาก สวยมากครับบอกเลย ลำแรกในโลกเขาว่าได้ คือจริงๆแล้วผ้าตัวนี้นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวน้าบอกเลยนะถ้าเป็นผ้าตัวนี้นะครับ สั่งครับ สั่งต้องสั่งนะอย่างที่เฮียแกเกริ่นกับน้ามาคือต้องสั่งครับ น่าจะอยู่ประมาณ15 วันครับ สั่งกันบานต่อบานเลยนะ ใช่ครับอันนี้รถน้าเองครับ วิบวับวิบวับครับอ่ะมาดูปิดท้ายก่อนละกันปิดท้ายก็ อย่างที่น้าบอกมานะครับงานปิดท้ายของน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็ วันจันทร์ทางโรงงานส่งของให้น้านะครับวันจันทร์ทางโรงงานส่งของให้น้า หลังจากวันจันทร์อีก4 วันน้าก็จะเอาไปทำสีนะครับทำสีทุกรุ่นเลยนะครับ นี่ครับก็น้าก็จะตีแบรนด์ของน้าเองฮะแต่เป็นตัวนี้นะครับ ทำสีทุกรุ่นเลยครับงานเนียนเป๊ะครับ คือจริงๆแล้วนานมากครับกว่าจะค่อนข้างที่จะลงตัวครับตัวนี้ครับ นี่ครับ ครับผมก็ คาดว่าน่าจะอาทิตย์หน้าครับทุกสี ทุกสีเลยนะครับ ทุกสีเลยครับเนียนๆแบบนี้นะครับทุกสีเลย มีหมดนะครับตัวพลิกโลก นี่ครับมาเรียบร้อยเสร็จแล้ว นี่ครับ นี่ครับเป็นผ้ากิ๊กซอ นี่ครับ เป็นผ้ากิ๊กซอนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะทำยาก นี่ครับผ้ากิ๊กซอนะ ลักษณะการผ้าเนี่ยคือเหมือนเฮียที่เฮียแกบอกนะฮะคือเหมือนกับแบบ คือยังไงนะพูดไม่ออกว่ะ ตามใจช่างใช่ครับคือเหมือนกับว่าผ้าเขาก็จะมาวาง แต่ละคันแล้วแต่จะวางอะครับสวยมากครับ นี่ครับสวยมากครับ มันจะออกเหลือบๆอะครับเนี่ยครับ นี่เลยครับสวยมากครับ จริงๆจริงๆแล้วตัวนี้ต้อง pre-order นะครับนี่ครับสวยมาก ช่ำๆเลยครับ นี่แหละครับสวยมากครับก็สวยงามครับก็ เป็นนี่ครับนี่ครับนี่ครับเนี่ยนี่เลย นี่ครับ อันนี้เป็นทรงเดียวกับอันนี้ปะ
ไม่ครับ อันนี้เป็น M ครับ
M ใช่ไหม
M ตรง M ครับ
ทรง M ใช่ไหม อ๋อนี่ครับก็จะเป็นทรง M นี่ครับเดี๋ยวนะให้ดูใกล้ๆนะครับว่าความสวยมันเป็นยังไงครับนี่ครับ นี่เลย มันเหมือนกับว่าเขาจะเอาผ้าวางลักษณะคือตามใจช่างอะครับช่างแกบอกว่าแต่ละผืนจะไม่เหมือนกันนะฮะแต่ละบานจะไม่เหมือนกันต่างคนต่าง จะร้อยบานพันบานหมื่นบานก็จะไม่เหมือนกันเลยครับเพราะว่าการวางผ้าก็จะไม่เหมือนกันนี่ครับ ครับผมขอบคุณมากครับนี่ครับหล่อเลยครับนี่ครับ เป็นอะไรที่แปลกใหม่นะครับ ราคาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงครับแต่สวยแน่นอน ปิดท้ายเท่าไหร่ครับปิดท้ายก็เดี๋ยวเป็นราคาเดิมครับ 5,900 พร้อมใส่นะ ปิดท้ายนี่ครับ ไหนลงพลิกอันนี้ดิ อันนี้ก็จะเป็นลายอันนี้จะเป็นทรง F1 ปกติที่เราใส่กัน เธอได้ 18,000 ครับ พอรับโทรศัพท์ นี่อันนี้ก็เป็นผ้า F1 นะครับปกติที่เราทั่วๆไปที่เราใส่กันนะครับนี่ครับ นี่เลย ครับผม รอ คือจริงๆแล้วของเฮียมอนนะครับก็คือขันน็อตแค่ซ้ายฝาแค่2ตัวก็คือลงรูปแล้วครับ นี่ครับ ลงรูปแล้วครับนี่ครับ สวยครับสวยมากครับ นี่ครับ ตัวนี้ตกบานหนึ่งนะถ้านะจะไม่ผิดที่เฮียแกแจ้งมานะน่าจะอยู่ประมาณ 30,000 บาท ทำค่อนข้างยากครับต่อ1บานนะครับค่อนข้าง ทำยากมากทำยากนี่ครับ นี่เลย นี่เลยครับ
ถ้าเป็นเรื่องแต่งแล้วเดี๋ยว
ได้เลย บานนี้เดี๋ยวใครอยากได้เดี๋ยวทักมาโทรมาหานะหลังจากน้าไลฟ์สดปุ๊บโทรมาเลย โทรมาเลยใหม่ๆเลย นี่ครับก็สวยมาก
ครับผม
ก็ขอบคุณเฮียม่อนด้วยนะครับ ขอบคุณเฮียม่อนด้วยนะครับ ครับผม ก็ พอดีเรียบร้อยตั้งเรียบร้อย
ครับ
สวยงามลงตัว ทรงเอ็มมันหล่อนะฮะ มันดูโป่งๆหล่อๆใช่ไหม ครับผม ครับขอบคุณมากครับเฮีย นี่ครับก็ อย่างเบาะเหมือนกันนะครับเบาะอย่างที่น้าบอกนะครับ เบาะ 32,000 พร้อมใส่นะครับตัวเดียวกับน้าเลยนะครับตัวเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ รูปทรงตัวเดียวกันเป๊ะเลย ของก็เข้ามาแล้วครับของเข้ามาแล้วก็คือเป็นตัวสีนี้สีเดียวกับน้าเลยนะครับ ครับผม ได้เลยเดี๋ยวทักมา ครับ ก็ แค่นี้นะครับขอบคุณมากนะครับก็ บางทีอ่านเม้นต์ไม่ค่อยทัน อันนี้ก็ใส่กล่องไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวต้องมีคนโทรมาแน่
จัดโปรมือสอง
จัดโปรมือสอง <laughs> รถน้าโหลดน่าจะหน้า2หลัง4นะครับรถน้าโหลดหน้า2หลัง4นะครับ หน้า2หลัง4ครับผมสเปคยาง255 55 18นะครับ255 55 18แชร์แล้วครับขอบคุณมากครับ
กระจกแล้วก็
นี่ครับก็เดี๋ยวพันน้าพาดูอีกรอบนึงครับ นี่ครับก็เป็นแบรนด์ของมอนซาเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่เลย คือมันเหมือนกับแบบจิ๊กซอว์ครับจิ๊กซอว์เลยครับ
โอ้ช้าง
นี่ครับ นี่ครับ
ต้มยำกุ้งอะมันมาท้า
สวยงามตามท้องเรื่องครับ ไม่ซ้ำใครแน่นอน ครับผม โอเคนะครับเดี๋ยว มี Fortuner มาจัดชุดใหญ่เดี๋ยวนะขอทำงานต่อ